สวัสดีครับ นักเรียนทุกคนในวันนี้พบกับมาสเตอร์เดย์เดชาลือชา ในรายวิชาเสริมคณิตศาสตร์ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 เครือโรงเรียนมารีวิทย์วันนี้เราจะเรียนเรื่องจำนวนตรรกยะ และจำนวนอตรรกยะครับ แต่ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหา เราจะต้องไปดูจุดประสงค์การเรียนรู้ก่อนนะครับ จุดประสงค์การเรียนรู้คือ 1. นักเรียนสามารถบอกความหมายของจำนวนตรรกยะและอตรรกยะได้ถูกต้อง 2. นักเรียนต้องจำแนกได้ว่าจำนวนที่กำหนดให้เป็นจำนวนประเภทใด ครับ จำนวนตรรกยะ จำนวนตรรกยะคือ จำนวนที่สามารถเขียนแทนด้วยเศษส่วน a ส่วน b เมื่อ a และ b เป็นจำนวนเต็มที่ b ไม่เท่ากับ 0 ครับ เช่น เศษ0ส่วน9เศษลบ11ส่วน3ลบเศษ11ส่วน3เศษ11ส่วนลบ3เศษ22ส่วน6เศษ6ส่วน22ครับ
ในบางครั้งเราอาจจะเขียนจำนวนตรรกยะในรูปของทศนิยมซ้ำได้ครับ โดยการนำตัวเศษเป็นตัวตั้งและตัวส่วนเป็นตัวหารครับ เช่น ข้อ 1 ครับ เศษ9ส่วน4ครับ โดยการนำตัวเศษเป็นตัวตั้งและตัวส่วนเป็นตัวหารครับ จะได้9หาร4ครับ เท่ากับ 2.2500 ไปเรื่อยๆครับ ซึ่งในข้อนี้นะครับจะเป็นทศนิยมซ้ำศูนย์นะครับ ดังนั้นครับเศษ9ส่วน4ครับ เท่ากับ 2.2500 ไปเรื่อยๆครับ ต่อไปครับ เรามาดูข้อ 2 ครับ ลบเศษ7ส่วน11ครับ โดยการนำตัวเศษเป็นตัวตั้ง และตัวส่วนเป็นตัวหารครับ จะได้ลบ7หาร11ครับ เท่ากับ ลบ 0.6363 ไปเรื่อยๆครับ ในข้อนี้นะครับ เราจะได้เป็นทศนิยมซ้ำ63นะครับ ดังนั้นครับ ลบเศษ7ส่วน11ครับ เท่ากับลบ 0.6363 ไปเรื่อยๆครับ โดยวิธีดังกล่าวครับ เราสามารถเขียนเศษส่วนต่อไปนี้ให้อยู่ในรูปทศนิยมซ้ำได้ดังนี้ครับ ข้อ 1 ครับ เศษ5ส่วน9ครับ โดยนำตัวเศษเป็นตัวตั้ง และตัวส่วนเป็นตัวหารครับ จะได้5หาร9ครับ เท่ากับ 0.555 ไปเรื่อยๆครับ เขียนในรูปของทศนิยมซ้ำจะได้ 0.55 ซ้ำครับ ซึ่งทศนิยมตัวที่ซ้ำคือ 5 ครับ เราจึงใส่สัญลักษณ์จุดไว้บนตัวที่ซ้ำคือเลข 5 นั่นเองครับ ข้อ 2 ครับ เศษ7ส่วน15ครับ โดยนำตัวเศษเป็นตัวตั้งและตัวส่วนเป็นตัวหารจะได้7หาร15ครับ เท่ากับ 0.46666 ไปเรื่อยๆครับ เขียนในรูปของทศนิยมซ้ำจะได้ 0.466 ซ้ำครับ ซึ่งทศนิยมตัวที่ซ้ำครับคือ 6 ครับ เราจึงใส่สัญลักษณ์จุดไว้บนตำแหน่งตัวที่ซ้ำคือเลข 6 นั่นเองครับ ต่อไปครับข้อ 3 ครับ เศษ7ส่วน11ครับ โดยนำตัวเศษเป็นตัวตั้งและตัวส่วนเป็นตัวหารครับ จะได้7หาร11ครับ เท่ากับ 0.636363 ไปเรื่อยๆครับ เขียนในรูปของทศนิยมซ้ำจะได้ 0.6363 ซ้ำครับ ซึ่งทศนิยมตัวที่ซ้ำนะครับคือ 6 และ 3 ครับ เราจึงใส่สัญลักษณ์จุดไว้บนตำแหน่งตัวที่ซ้ำคือเลข 6 และเลข 3 นั่นเองครับ ต่อไปครับ ข้อ 4 ครับ เศษ 11ส่วน37 ครับ โดยนำตัวเศษเป็นตัวตั้งและตัวส่วนเป็นตัวหารครับ จะได้ 11หาร37 ครับ เท่ากับ 0.297297297 ไปเรื่อยๆครับ เขียนในรูปของทศนิยมซ้ำจะได้ 0.297297 ซ้ำครับ ซึ่งทศนิยมตัวที่ซ้ำคือเลข 297 นั่นเองครับ เราจึงใส่สัญลักษณ์จุดไว้บนตำแหน่งแรกและตำแหน่งสุดท้ายครับ คือเลข 2 และเลข 7 นั่นเองครับ
ทศนิยมที่ได้จากข้อ 1 ถึงข้อ 4 เรียกว่าทศนิยมซ้ำครับ และเราสามารถจัดทศนิยมซ้ำเป็น 2 กลุ่มได้ดังนี้ครับ กลุ่มที่ 1 ครับ ทศนิยมซ้ำศูนย์ครับ เช่น 0.50 0 ซ้ำ และ 0.1270 0 ซ้ำครับ ในกลุ่มนี้ไม่นิยมเขียนตัวซ้ำศูนย์ครับ เช่น 0.400 ซ้ำ เขียนเป็น 0.4 ครับ หรือ 1.82900 ซ้ำ เขียนเป็น 1.829 ครับ กลุ่มที่ 2 ครับ ทศนิยมซ้ำที่ไม่ใช่ทศนิยมซ้ำศูนย์ครับ เช่น 1.166 ซ้ำ ลบ 2.056 56 ซ้ำ 12.6423851 851 ซ้ำครับ ครับ ในทางกลับกันครับ เราสามารถเขียนทศนิยมซ้ำให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้ครับ ซึ่งนักเรียนเคยเขียนทศนิยมซ้ำศูนย์ให้อยู่ในรูปเศษส่วนมาแล้ว เช่น ข้อ 1 ครับ 0.75 ครับ เท่ากับ 75 ส่วน 100 ครับ ข้อ 2 ครับ ลบ 0.249 เท่ากับลบ 249 ส่วนด้วย 1,000 ครับสำหรับทศนิยมอื่นๆครับ ที่ไม่ใช่ทศนิยมซ้ำศูนย์อาจเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้ดังต่อไปนี้ครับ 0.55 ซ้ำ เขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้เป็นเศษ5ส่วน9ครับ นั่นคือทศนิยมซ้ำ1ตำแหน่งและซ้ำในตำแหน่งที่ 1 เมื่อเขียนในรูปเศษส่วนจะมี ตัวส่วนเท่ากับ 9 และตัวเศษเท่ากับเลขโดดที่เป็นตัวซ้ำครับ ต่อไปครับ 0.6161 ซ้ำครับ เขียนในรูปเศษส่วนได้เป็นเศษ61ส่วน99ครับ นั่นคือทศนิยมซ้ำ2ตำแหน่ง และซ้ำตั้งแต่ตำแหน่งที่ 1 เมื่อเขียนในรูปเศษส่วนจะมีตัวส่วนเท่ากับ 99 และตัวเศษเท่ากับเลขโดดที่เป็นตัวซ้ำครับ ต่อไปครับ 0.578578 ซ้ำครับ เขียนในรูปเศษส่วน ได้เป็นเศษ 578 ส่วนด้วย 999 ครับ
นั่นคือทศนิยมซ้ำ3ตำแหน่งและซ้ำตั้งแต่ตำแหน่งที่ 1 เมื่อเขียนในรูปเศษส่วนจะมีตัวส่วนเท่ากับ 999 และมีตัวเศษเท่ากับเลขโดด ที่เป็นตัวซ้ำครับ
ครับ จากที่ได้กล่าวมาข้างต้นนะครับ นักเรียนจะเห็นว่าเราสามารถเขียนเศษส่วนให้อยู่ในรูปทศนิยมซ้ำได้ และเขียนทศนิยมซ้ำให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้ ดังนั้นครับ จึงกล่าวได้อีกอย่างว่าจำนวนตรรกยะคือจำนวนที่เขียนแทนด้วยทศนิยมซ้ำหรือเศษส่วนครับ a ส่วน b เมื่อ a และ b เป็นจำนวนเต็มที่ b ไม่เท่ากับ0ครับ ดังนั้นจำนวนตรรกยะหมายถึงจำนวนชนิดต่างๆ ดังแผนผังต่อไปนี้ครับ จำนวนตรรกยะประกอบไปด้วย จำนวนเต็ม และ เศษส่วนที่ไม่ใช่จำนวนเต็มครับจำนวนเต็มประกอบไปด้วยจำนวนเต็มบวก จำนวนเต็มศูนย์และจำนวนเต็มลบครับ ส่วนเศษส่วนที่ไม่ใช่จำนวนเต็มจะประกอบไปด้วย เศษส่วนครับ ทศนิยมรู้จบและสุดท้ายครับ ทศนิยมซ้ำนั่นเองครับ ครับจำนวนอตรรกยะคือ จำนวนที่ไม่สามารถเขียนแทนด้วยทศนิยมซ้ำหรือเศษส่วนครับ a ส่วน b เมื่อ a และ b เป็นจำนวนเต็มที่ b ไม่เท่ากับ0ครับ โดยเขียนในรูปดังนี้ครับ 1. ทศนิยมที่ไม่ซ้ำเช่น 3.12 112 11112 ไปเรื่อยๆครับหรือ 0.13857 ไปเรื่อยๆครับ 2 ครับจำนวนที่อยู่ในรูปรากที่2ของ2รากที่2ของ3รากที่2ของ5รากที่3ของ7รากที่4ของ11รากที่5ของ12เป็นต้นครับ
เรามาดูแผนผังแสดงความสัมพันธ์ของจำนวนชนิดต่างๆครับ จำนวนจริงประกอบไปด้วยจำนวนอตรรกยะและจำนวนตรรกยะครับ ส่วนจำนวนตรรกยะนะครับ จะแบ่งออกเป็น2จำนวนครับ คือจำนวนตรรกยะที่ไม่ใช่จำนวนเต็ม และจำนวนเต็มครับ จำนวนตรรกยะที่ไม่ใช่จำนวนเต็มประกอบไปด้วยเศษส่วนครับ ทศนิยมรู้จบ และทศนิยมซ้ำครับ ส่วนจำนวนเต็มนะครับ จะประกอบไปด้วยจำนวนเต็มลบครับจำนวนเต็มศูนย์และจำนวนเต็มบวกครับ
สรุปจำนวนตรรกยะและจำนวนอตรรกยะครับ จำนวนจริงประกอบด้วยจำนวนตรรกยะและจำนวนอตรรกยะ จำนวนตรรกยะคือจำนวนที่สามารถเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนที่มีตัวเศษและตัวส่วนเป็นจำนวนเต็ม โดยที่ตัวส่วนไม่เป็นศูนย์ครับ หรือทศนิยมซ้ำและจำนวนเต็มบวกจำนวนเต็มลบจำนวนเต็มศูนย์เรียกว่าจำนวนตรรกยะครับ ส่วนจำนวนอตรรกยะคือจำนวนที่เขียนในรูปทศนิยมไม่รู้จบและไม่ซ้ำครับ เรียกว่าจำนวนอตรรกยะนั่นเองครับ สำหรับวันนี้ในการเรียนในรายวิชาเสริมคณิตศาสตร์ เรื่องจำนวนตรรกยะและจำนวนอตรรกยะก็ได้จบลงแล้วนะครับ นักเรียนคงมีความเข้าใจแล้วนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ